มันก็เห็นอยู่คำหน่อยบ่เหร็นไอ้อขออ่อยตะกี้กับคนบลน้อติดยาออกมาแต่ขกออกมาแต่ขบบ่เพราะเดือนสองเดือนเป็นประสาทเป็นประสาทเป็นบ้าว่ามีคนสิมาตีวาสะัสอาบน้ำมันไอ้ก่อนนะไอ้แท่ๆนะอาบน้ำมันอาเบิร์ตน้ำมันแอ,นนอนสซังแลวก็ขึ้นไปทั้งเพื่อนแล้วก็ผูกคอผูกคอแล้วก็ไฟจุดพอดีเสียชีวิตเสียชีวิตกับ ตู้กับใหม่เวทเพื่อนก็เกือบใหม่อีกมันก็นเห็นอยู่บา้างหน่อยวันนี้ไม่เห็นแล้วมันก็ไปจักยาที่ซอย,น,ยน,น,นี่ยาตัวนี้ประกาศไปอ่าอยากได้ผัวเนาะหรือว่าเช้าๆอยู่มีกาบออยากได้ผัวแบบเบาคำหน่อยเนาะสมมุิว่าโอ้ขอเห็นบาคำหน่อยเลยตุ้งสเปิคเลยเวย้ยขออยากได้คอณชิบิเตงเอาทุกคนคารดองหาสิบล้านผมก็ชจจี้ายให้มีงวัวอยู่ตัวนี้เลยเอาไปเลี้ยงซอยเนะนี่ยทุกคนเอาไปเป็นผัว์เนี่ยเบาคำหน่อยนก็ได้ ตอนนี้ก็มาซื้ออาหารนะทุกคนเนาะมีหอยพมุ่งนี้หอยหอยตั้งเอาเอาไปเปถุงหนึงตอนนี้กับบังสีเขาเพื่อนบ่าวหำหน่อยเนาะเอ้าคุณลืมสากล้องป่ะนี้สบายดีไหมพี่น้องทุกคนเด้อกับบังสีอ่าเฮ้ยไปหาคุณนั่นได้บ่สบายทุกคนตอนนี้กับบังสีไปหาบ่าวหำหน่อยเนาะ ช่วงนี้ก็บต้นๆขาไปหาเพิ่นเื่อหนึ่งปั๊บนี่ใส่ผมมีเขากินว่าสั่นสิตายแหละบ่ซื้อกินสุบว่ะก็เมื่อยก็มันคือการจักสิเฮ็ดจังไดโทรศัพท์ซื้อให้กาไปขายกล้องซื้อให้ก็บ่เรียบร้อยบ่เห็นหาอาชีพให้ดีๆว่าบ่มักบ่คุ้มตัวเองเหมือนจังได้คอยกับบางเดือนก็ก็ให้อยู่เงินก็ให้ตลอด หายทุกเดือนหายทุกเดือนเขาก็ซึ่งหายตลอดบา <Okay. S 1> งทีคอยกัดบัวทวงบัทันเนาะเสร็จจะไหนบัวทวงบัทัานกะ oh. อยากหายว่าคอยกัดบ,บัจักลูกเมียพระละกันลายจักชีนอกจักชีนงจักชีเอื้อยจักชีอ้ายโอ้ยจังไปหลายชีวิตนี่เลยประกาศเนาะสำหรับใครที่อยากได้ผัว <laughs> <laughs> อยู่ใช้กับตามนะโดนเนาะหับสมัคร์ทเอาบกคำน้อยไปไหนเด้อ ครับสมัครคอยอาคาด้องนี่หาสิบล้านนี่สิแ่งตเ,ตเอาให้เลยเอาไปอยู่นำาบาค่ะหน่อยนี่สําหรับไพท่มีพ่พี่นอกเนาะคือว่าไม่ห้างนั่งหมายที่บ่งคิดนี่อยู่ตาบอดตาเจ้าก็ได้เบนะื่อน้าปากกอกปากคือ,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 อก็เอาเบดคอมเมนต์บอกเนาะว่าเออเด้อคอยมีเอื้อยเด้อ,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 กกอนี่เอื้อยคอยอาปากก็คือนี่เราบ่มีผัว เขาจะไป,าาาไปแต่งเงาหัสิบล้านไปแต่งเงาหัสิบล้านนะกันมาเป็นเนียบะฮัมหน่อยเนาะคันบ่มีเฮือนกันมาอยู่น้ำเลยเนาะอยู่กับบะฮัมหน่อยเลยสองคนบางทีเคนเอาเมียอาจจะเปลี่ยนไปก็บ่เปลี่ยนเอาะเอาเมียกับลูกหนึ่งลูกเคน,น,นกัสามันดาคอยก็ไปแต่งให้เมียก็ไปแต่งให้ปะเมียกับไปเสียดคาอาหารอีกฮะคาข้าวหม่ ตอนแต่งกับไปแตง่งไฮตอน uh, ป้าเมียกับไปปะาไฮเสร็จไปไหนคิดว่าชีวิตกั่นี้บวบวิตอยู่เดีคันสิถิ่มก็สะได้สิบายก็ขี้เดียดนี่แล้วเนี่ยมาสิบลงมาไปเดือนหนึ่งก็เห็น,หนมันเสร็จมาหิวเข่าหิวเข่ากันเสร็จไปไหนมองตัวเองนะตอนนี้กำลังจะไปซื้อเข่าให้เพื่นนอนบุมีเข่าขอแค่บอกมันด้วยสมมงหมว่า บ่มีกูดิสมุดว่าสูมุดว่าบ่มีอ้คุยเลยว่ามุ้งสิกินเข่าจะได้撒ขัดบ่มีอ้บ่มีเอือยสิกินเข่าจะไหอยู่ผพืเที่ยวแห่งสบายเลยหาเงินมาเดือนหนึ่งลานสองล้านก็คกลุ่มเลยคือค่าน้ำค่าไฟนี่ก็คอยเสียหายทุกเดือนค่าน้ำค่าไฟนี่เสียหายถุกเดือนเจ้ามีแต่หาเงินสำซื้อเขาเอาชีวิตรอดซื้อเสมันจะได้ใช่ปะเกิดเป็นคนเนะเรืองจังนาย นาคุณตาบอ่อทูหนวกปากเกือเขายังเอาชีวิตรอดได้ทุกคนเออ้หนไเขาก็ไปเห็ดหับจักสารนี่สังไปบางคนก็ไปขอทานไปอันนี้เหรอผมมีเขากินกับแม่น,นอนอยู่สื่อๆนี่จมหิวเขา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 ไปทำงานอยู่ไทย้ยเขาบุปไปให้ถ่ายคลิปก่อนไปถ่ายอยู่สื่อๆแต่อยากมีเงินใช่ถูกเดือนนี่บ้านทูกเดือนดอก อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งจะหายอยู่เท่าหนึง่งทุกอาทิตย์นึ่งจะมาขอรถเขาเบิร์ดยาสูบเบิร์ดแฟบเบิร์ดอันนี้เบิร์ดคือบางเดือนข่อยมีข่อยก็หายตลอดแว้นบ,บ,บางเดือนดอกหายทุกอาทิตย์เอาคือยามได้ข่อยอยากหายก็บม่หายนาะข่อยก็เมื่อยข่อยบางทีหากัสือเขาหายไปบพออาทิตย์หนึ่งเบิร์ดแล้วเด้อเขามันไปกินจังไหนวะกินเมื่อละสองโลผมบอกข่อยก็กเมืยตายแหละ บเห็นตุ้ยก็ซื้อเขาหาโล่สิบโล่สองเหมอเบิดกินเบิดแล้วเด้อเขาเบิดแล้วเบิดแล้วก็แปลกก็เห็นตุ้ยไปสักกินเขาอะไรไปเนียด่าไปซื้อเขาไปเนี่เอาอยังประเด็กประเดิดเอาประเด็ดไปกำลังไปซื้อเขาเนาะทุกคนเนาะเ่อยากเขาไปเพื่อนหรอกคันเขาไปกะ ไอ้มันบวกแออกมากไายไม่ได้อิซื้อเขาหรือไปปุ้งอะไรไปเลยใช่ไหมเงี้ยกลุ่มจุมันสิเขาเอาไงเหามันอีกไข่เป็นนัวเกลือเอาไงมันรวดครบกระดกกระเดะไปสังไปเอาอาเขาเขาในซิปโลไข่แตะหนึ่ง ซื้อเขาซื้อของกินซุกอาหารเอืออาหารตัวไข่คือทางปลาไหลเพิ่นแต่ก็ต้องมีเงินอีกได้หนีไปในอา่าเขาเขาแล้วแบบไปยานะ่างนะแบบไปย่าอยูุคเลยนะแต่ว่าเรื่องเพิ่นมีเขานี่อาหารนี่เพิ่นหากินเองนี่ก็ได้อยู่ช่วงั้งนี่ก็ย่ำแรงมันก็หาหนักเนาะพวกพวกพวกเขียดที่ชั้นนี้มันก็หาได้อยู่แต่ช่วงนี้นหาไม่ได้ก็เดีย๋ยวซื้อเขากันทุกคน ตอนนี้กะมาฮอดเนาะทุกคนเนาะเดียวเขากับบึงทีมีประกวดอ่างดีเด่นนี่างนี้กูจะที่หนึ่งมาจากมีใครร้านตัวนึงที่ขายเอาไว้ประเด็นเนาะนหนึ่งขนมไทยนี่มีใครมีไข่มีเป้นงนัวมีปลาป๋องมีโอ้หลายอย่างตาเอียงของเจ้าอย่างเงี้ยไหม บ้าบมืองก่อบ้านมืแต่ขนมกับน้ำของเจ้าเย่เไปดูอียสินด่แลละมีเขาย่านพันยิวเขาแห้งนะทุกคนเนาะมีเขาเนี้ยแล้วก็มีอาปิ่งสมโม ได้นงนั่ต่อน่งมันก็ถทายลิปมันก็ไปจากทายเาลิปมันอายมั้เราไปอยกดกนันเอาเสูมเขาไปได้อมาห้บวอ่งไหมีบอเอ้าเขาไปได้เจสูมาฮตี้สาก็บอกเอายาสูบหาซองดูไปเลยอกตายไปจะ đậy đi nhiều quá lại đừng muốn đi lên mà mình kho mà chắc gia sử mà thế nào hỏi coi cho lộ nhé đây hoàng nam của các bác si cút này phun tát o với bài tông. Bài nếu si tát sì nó mạnh chín đọc. โอ้มันตาถิ่มบิดเลยโอ้ปีกวบเนี่ยมันยู่ท่งเอาเขาใไมคิดบะมุกหนอโอ้มุกนอเขากมีสีมันขำไหมเนาะไ่เนนะเอาไปตองไปนี่มันสีบนว่ะนวว เห็นมันมาเลยเอ้าเขาคือไปถึงสื่อมาหายมื้ยนะคก็บรบิดเลยบอกมันสื่อมาหายกินหนึ่งก้อนนะไอสูบขาวเรือมาหายซกนี่เขาเนี่ยต้องมาห้ามขืนด้วยมึงเมื่อก่อนไปเอา ย่า้นี้มีกบมีเขียดด้วยวะเอาขึ้นไปเด้อเมื่อแล้วมันหนาวมีเบี้ยไปเบ๊ไปเราบม่อยากลมเงี้ยเนาะโอ้ยกแมนกแมนเรเฝ้าพื้นหนองเต็งเองนะทุกคนแต่มันดีโอ้โหดีเอ็มันโอดีก้วยโอ้โดีด้วยคอยก็มีประสบการณ์อีสั่งอยู่ประสบการณ์เรื่อง จอกติดยามันก็เห็นอยู่คำหน่อยบ่เห็นอ้ไข่อยตะกี้กับคนบักลอยอเนี่ยติดยาออกมาแต่ขุกออกมาแต่ขุกบ่เพราะเดือนสองเดือนเป็นประสาทเป็นประสาทเป็นบ้าว่ามีคนสิมตีวาสัสอาบน้ำมันอ้ก่อนนะอ้เท่ๆนะอาบน้ำมันอาเบิร์น้ำมันแอดซังแล้วก็ขึ้นไปทางเพื่อนแล้วก็ผูกคอผูกคอแล้วก็ไฟจูดพอดีเสียชีวิตเสียชีวิตกับ ตู้ก,กับไม้เวทเพื่อนก็เกือบใหม่อีกมันก็นเห็นอยู่กับคนหนึ่งวันนี้คือเห็นแล้วมันก็ไปจากักย,อยาที่คอยนี่ยาตัวนี้นล้วพอดีไปจากบนเลยเบ๊ะขึ้นนี่นะเออหอยอห้รสักเพื่อนปลาหอยเออไปสิมาเห็ดต้มหอยกินนะทุกคนต้มหอยกับอ่าได้หอยได้หอยปังสิเห็ดต้มหอยกับอีหยังวะต้มหอย ตอนนี้ก็มาฮอดเทือนเนาะทุกคนเนาะชิบนว่ายเรื่องคําน้อยกันก็คือทุกคนเห็นในสภาพกันนะบางคนก็อคือประจับอ่าเอาไปบําบัดคือประจับเขาคูกเขาก็บประจับสิไปเห็นยังไงจับไปกะก็เป็น้าละเขาคือเก่าแห้งสี่แยกกูเก่า,าแห้งเที่ยวไปขุกคืออยู่ล่าเนี่ยเวลาตำรวจมาจับเนี่ยแมนสิได้จับสื่อ,อ เสียเงินหาล้านสิบล้าน้าล้าน,าานพุ๊คาจับก็เลยคือแบบพวกเสพซื่อนี่เขาพวกมาจับตำรวจนะจับไปก็พอแต่หกขู่ซื่อเขาพวกจับสนะขันบอเป็นแบบไปกอ่อความวุ่นวายไปปุ่นไปจี้อีชังี่เขาจับขันเสพซื่อนี่ตำรวจเขาบวกจับอยู่แล้วนะเพราะว่าจับไปก็หกขุกเปืองเขาเขาซือ่ออืมขันจะให้เขาจับแท่ๆอันนี้ก็ต้องเอาเงินไปให้เขาเอาจังมาจับเรา ที่ถิมก็สิได้ก็ใชบ่ายก็ขี้เดียดเห็นกัน้อกตัวเองเนาะมันก็เคยมีประสบออย่มันก็เห็นอยู่บ้าหน่อยนะเพรตอนตะกี้นะเคยเล่าสู่ทุกคนฟังอยู่นะตะกี้ข่อยก็มีอายตะกี้ในตระกูลครอบครัวข่อยนะมันจะเป็นแบบบ้านใหญ่เบิดในบ้านนะมีแต่พวกข่อยเวิดตอยู่ลูกหลานยังอยู่เต็มเบิดแล้วก็อยู่ในคุ้มพ่ข่อยอยู่นะมันเป็นคุ้มที่แบบไม่รุ่นทุกคนนี่ตรงติดยาเบิดมันเป็นคุ้มนักเลงนะ พยอยูเนี่ยต้องเป็นหนักเลงมันเป็นคุ่มที่ทุกคนติดหวานติดยาเบิร์ดคอยก็มีอายผู้หนึ่งอายผู้หนึ่งตอนนั้นเล่ากันหนาจะประมาณอ่ะเศร้าเศร้ากว่าปีเนี่ะเศร้ากว่าวปีโอ้คม,มามาหลอดทุกคนเยลยหลอขาวผู้สาวเาเห็นนี่แบบเขาจนสิมาแต่งเอานะโอ้คอยสิมาแต่งเอาเจ้าซะบัดจันจนสิมาแต่งเอามาแต่งเอาไอาา้คอยนะแต่ก็จักไปได้ติดหมูติดคูติดหลินติดกินติดหวานติดยาแบบนี้ ติดยามาบวกกินประมาณปีหนึ่งติดยาก็เอาเขาเอาไปฝากเขาหูเอาไปฝาก,าก,าฝ,ากฝากกนประมาณได้ประมาณปีบ่หอดปีซําแล้วก็ออกมาออกมาก็บอกโอ้สิป,ป้บเปลี่ยนเป็นคนดีเหมือนกันออกมาพรเข้ากับติดบวานติดยาคือเก่ามากี่ยกับพิษกับพ่อแม่เนาะคนติดบวานติดยาบอกยังไปสั่งสอนไปมันกับเขาหู เราก็น like like, ้อยใจว่หรู้ว่าจังใดเมื่อน่ะคอยกันแล่นหลินอยู่ในกลางเดินอยู่จือได้คอยแล่นหลินอยู่กลางเดินอยู่เห็นเราอย่างมามันเท่นของมันจะเป็นเป็นแบบอ่ามันเป็นแบบป่านะเราย่างมาแต่สินเบื้องป่ามันเป็นป่าสาแล้วก็อย่างมาก็เห็นเราอยู่ตัวเปียกเว่าะั่นได้สัน่าสันตัวเปียกก็ขึ้นไปเฮือน่าสันกับกับวันนี้ใจอีสังนะะเห็นเรามีแต่โตเปียกโตเปียกหนาหัวก็เปียกแต่ว่าย่างขึ้นถึงเฮือนจับแต่เสื้อขึ้นไปถึงเฮือนก็ไม่ได้ขึ้นไปอีสัง คนก็ลิ่นยุลุมข้าวหนึ่งก็ปึ้งเลยเสียงแบบเราเรา,เราขึ้นไปทึ่งะทุกคนเราขืนไปอยู่ในคานเทือนของเป็นเทือนใหม่นะคานอยู่ทางกลางเราก็เอาเสื้อไปเห็ดมัดเสื้อมัดเสื้อเอาตังไปใส่ตังไปใส่แล้วก็ขืนไปห้อยคอห้อยคอปุ๊บห้อยคอลงมาปุ๊บแล้วก็กไฟแล้วจูดจูดโตเราเยิงนย่นะไป<อ> แล้วผู้คอปุบแล้วก็ไฟเราก็จู่จเดี๋ยวข้าวหนึ่งแบบเสื่อมมันขาดนะมันปึง้งมันตกลงสีปึ๊กอีกั้งเหมือนันข้าวหนึ่งควันตุ่มแล่นกับเบืง้งเรือร้อยเห็นโคตรจะลองงอกเลยไฟกับใครในวัดดับทันเกือบใหม่ไฟกันเลยมาในตอเาเสียน่ะเราแบบเราหมักแบบเอยเราแบบตะกี้เราแบบหินยาลายนะโอ้กูเป็นอาจารย์กู็นบอกเลขแล้วเขียนเลขเลขไว้อยู่ในคือ มันเป็นตะกีเป็นคือใหม่เนาะเรียนใหม่นะอเอาฐานมาเขียนเขียนแตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้ตัวนั่นออกปรากฏว่าออกตลอดเลขที่ลาเขียนนะคนหาไปหาจนบบาญานนะเขาไปบึงไปบึงเลขไปคอเลขอยู่ในรื่นนะนะก็ <laughs> บุญไหว้ไซส์สมอนอีกคนก็เลยจือมาเลยว่าโอ้กูสิบ,บวนเด้อกับสิ่งเสพติดกูสิบ,บวนกับพวกไบนี้นะ <laughs> มันมันก็นเห็นมาอยู่แต่บ่งหน่อยก็จะคิดี้บ่ เอาเมียมีลูกหนึ่งอนะไรเงี้ยบัจจคิดขเขาได้ไปแากประกาศเนาะประกาศไพ่าอ,อยากได้ผัวเนาะหรือว่าสาวๆอยู่มีกล้าบออยากได้ผัวแบบบา่าวฮัมน้อยเนาะทุกคนแบบโอ้ขอเห็นบา่าวฮัมน้อยต้องสเปคิคเลยเว้ยขออยากได้ขอชิปแต่งเอาทุกคนขายดองหาสิบล้านผมก็สิจ่ายให้มีงัวอยู่ตัวนึงไง เอาไปเลี้ยงซอยเนี่ยทุกคนอเอาไปเป็นผัวนเนี่ยบ่กคำหน่อยนะก็ได้ถ <c oughs> ามว่าดีบ,าบา่บอกคำหน่อยคำมันบ่คันตัดเรื่องยาวนี่ยมันดีดีนะแต่ก็คือมันบด้ไปหลักไปสกของไผ่นะคือบ,บางบางคนอื่นติดยาเนี่ยอนานได้ปะเนี่ยอยากหลักอยากสกอ,อยากก่อข้อมูลไว้อันนี้มันอยู่แต่มันอย่างเดียวบดจะไปหลักเครื่อ,องอีสังของไผ่ยากกสอแต่อ้ายกับน้องขนาดส่อแต่เอื้อยกับอายขนาดสองคนขนาดคนอื่นก็ไม่ได้สอหรอก บริกรข้อมูลไหว้ไผ่แล้วกันเป็นคนที่แบบดูหากินนี่หากบหาเขียดที่ชังเนี่เป็นเบิดเห็ุช่างก็เป็นนะเหตดกอกเหตดกินหาหยังหาเนี่นี่มานหายไปยังกบนี่ก็ไปช่วงเวลาโอ้กูอยากได้กบเว้ยพ่นยังเหี้เด้อมืออื่นเด้อเอามาหาหกลูกเป็นยังได้กกระโดดเห็นเขาอยากได้ห้อยกับเป็นกระสวกกระปูกโอยลายลายอย่างไลยแนว ในช่วงนี้ก uh ็ก huh. ็บ <observing> ุคคลได้เข่าไปนะทุกคนเลยกล้องแก้วหายกับผู้ชายคลิปส่งกันผ่านไปเลยเดือนทะเบิยก็ได้ายส่งสามดอยด้วยละกับบ่อหิดโทรศัพท์เอาไปจำเอาไปจำแล้วก็ซื้อให้ซีรั่งอะไรโทรศัพท์กไอโฟนมือสองไปจำแล้วก็กูก็ไปถ่ายเอาไปจำพวกแสนกูก็ซื้อได้ก็ไปถ่ายเอาให้เอากูไปถ่ายเอามาให้ เสียดายไทยไปหากันชิบหามันทำอิดโอ้ยยากเว้ยงไปสั่นอ๊อกเอาหามันซะเอาโทรศัพท์ไปหามันบอพอ่พ่อสามสีงง่เมือติดต่อบาเห็นบอร์เดิมมาเนี่ยคลายเลยก็เลยเมื่อยพ่อยุดละม่านี่เอื้อยก็เห็นเขาไปเบิ่งว่าอีต้นมีโทรศัพท์เ้ิยกับโทรศัพท์ใหม่ให้อีกสองสามมืงง่อบ่เห็นอีก ทำอีดอัหลุดจักหาย P C X กับคันหนึ่งไปลอยลเทุกคนเอามาคืนหลุดจักจ้งบันสิคายยามใดนี่แหละอย่าว่าบูมีเขากินโอ้ยโอ้ยมีเขากินข้ามันกลุ่มตัวเองเลยสบายนะเดื่องนี้เขาไปตีขึ้นยังไงทุกคนขึ้นแต่กับหน่องกับหนุ่มกับเอื้อยเอื้อยกันยังว่าใครเนยมีผัวแต่กันลุดไปไหนขึ้นแต่ช่วงหนึ่งเอื้อยเพรานันมีผัวกับบู๊ยหุ่นวายสายสมอนกูขนาดสองสามโมงนี่โทรมากนี่เม็นกูผู้แล้วกูต้นติดจักโกรธไปเลยนะเอ้าเนยผััววกกูตตีผดดาิ ผัวเก่าผุนแต่โฮไม่เก่าผุนใต้แล้วผัวเก่าหาวใต้หละผัวนาในกรติดยาข้าหนึ่งสองสามมุมติร์ร์โมาโอ้ยกูหูวแล้วนะมาสเน่พว่าตีพาไปห้องหมอสเน่เลือดอาบหนายโอ้ยกูก็มีแต่ขาดเดือนนี่กับป้าผัวกับเออกับใครเน่ได้ผัวใหม่ก็ดีเน่เป็นัวเก่าหัวตีกันอืมทางหนามากินเหล้ามาสุยาบ้ามากเลยนี่ก็ตีกันตลอดปบไปปบมาวุ่นวาย เกือกับน้องกัน่าจะกูก็ซื้อรถจักรแห่งพลังคนเใดลงทุนให้สีหาล้านเปิดหอเปิดฐานอีกสั่งไปผู้ที่เอานี่แหละเพราะว่าคอยกับพ่อแม่กับบุมีเนาะพ่อแม่กับเสียเบิดแหละสำหรัเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วก็ไม่ได้คืดเดว่าตัวเองจะมาหอดจุดนี้เพราะว่ามันบุตรีมีคนซัพพอร์ตเลยบุมีพี่น้องที่แบบเอ้ยสุกโย้เด้เอาเอ้ามึงเข่าตำรวจเนี่ยเอาเข่าตำรวจกับลุงนี่กูุยส่งมึงเรียนเอามึงไปภาษีกับลุงนี่กุยทรงเรียนบุตรีมีนั่นน่ะ บวีมีเลยต้องหาเงินเองมาแต่น้อยแล้วเดทขค้นว่ามันสีมาหออจุดเนี่ยคือทำหน่อยเนี่กัคันเปรียบเทียบ,บคนอื่นกับแต้มบุญดีนะเอามีอายด้ไพยก็ะหูจกักเหตุยูทูปมันเหตุบ่พออทิตย์ผ่านคนอื่นเหตุสี่หาปียังบ่ผ่านทำหน่อยเหตุประมาณอทิตย์เดียวคนติดตามเป็นหมื่นผ่านได้งเงินเดือนทั้กับรอยสองร้อยสามร้อยคือคือเนี่ยลังๆมากกัน ไปอยากถ่ายเขาคอมเมนต์ก็ไปถ่า,ายอีกมาเนี่ยเขาคอมเมนต์โอ้พืชทำน้อยสุบยาบ้าแล้วบอถ่ายคลิปช้อนอ่าเห็ดกระทุ่งแน่ถ่ายคลิปช้อนสุบยาบ้าแน่ทางไหนก็เป็นแบบคือคนมันเป็นแบบนี้นเดสมันมากมาเนี่ยมาเห็ดก็มีแต่คนคอมเมนต์ว่ามีแต่คนคอมเมนต์ด่าก็เลยไม่อยากเข็ดเลยบอกให้เขาไมอยากเข็ดกันเจ้ากับ,กกบอนไหนเขาเห็นเหรออ๋อไปบายทุกคนผมหมายถึมามาขายขี้พื้นนอกแล้วก,ก็เราสูบทุกคนฟังกัน วันเป็นจังไหนคุยกก็บอกเอาขลูกว่จักสิเอาขลูกหรอกอีต้นสงสารน้องมีผู้เดียวเอาเขากันย่างอีกยางก็ส่งเขาส่งหนามอีกให้ํำบากคกเอาเอาขลูก่าเดียวล้านไปเส้นว่าเด็ดรอยตายคนมันติดแห่งลงแดงอใไเขาใจบอกทุกคนลงแดงเวลาคนมันเสียบลายมันเข่าเส้นมันเข่าเส้นปุ๊บเวลามันบดีิลินมันหักโคมบาดเดียวคือคนสีเศร้านี่ปกติเมื่อหนึ่งสูบสิบเมตร เขาที่เศ้านี่เริ่มมาแเมตรเก้าเมตรห้าเมตรสี่เมตรเมตรหนึ่งก็เริ่มเริ่มออกไปคือเขาคุกนี่จ้บุมีสีเจ้าฮักค้มอ๋เดียวเลือดนี่ออกตาออกดังออกปากลงแดงออกเบอรต้นเบอตันะเสร็ยบรอยคืออะไรกันไหมันนั่งเศ้าได้เศร้าฉุกเฉินบ้าเว้ยบอกเคยสูกะเดือเคยแต่ขายเนาะบว้ยว้ยม่แต่บาใหญ่เนาะเคยนะ ไอ้ใบ้เลยทุกคนเดี๋ยวเขาไปเห็ดกินกว่า